สวัสดีครับล้อชุดนี้ก็เป็น Xmax cnc พี่เขาส่งมาจากสระบุรีครับ ก็สภาพชิ้นงานเดิมครับ ก็มันพวกนี้มันเป็นงานที่ ชุบไดไม่ได้เนาะส่วนมากที่ผมเจอก็จะเป็นพวก 2K พ่นบางครับนั่นแหละ แล้วก็ไปยิงทรายเพียวๆครับ อาจจะใช้เวลาหน่อยแต่ ข้อดีของมันคือมันไม่ได้กินผิวไม่ได้โดนเคมีในการลอกสีเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ตัวล้อ CNC ที่ผมเจอ หลักๆเลยคือหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ เรื่องรูอากาศครับ ซึ่งอันเนี้ยเราแล้วแต่ดวงจริงๆครับว่าเราจะเจอในคู่นั้นๆน่ะมากหรือน้อยครับ อันนี้คือหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับด้วยสภาพ พื้นผิวเดิมของมันเนาะ ลอกสีเสร็จยิงทรายทำทุกอย่างเตรียมผิวทุกอย่างแช่น้ำยาเคลือบบอลูอบไล่ชื้น พ่น layer แรกครับ นั่นก็คือสีเขียวมรกตครับ ผมจะพ่นซอกเหมือนเดิมนะครับ ตรงซอกตรงก้านก็คือเราไปเน้นก่อน แล้วค่อยมาเก็บขอบครับ มันจะทำงานง่ายครับ ต่อให้เราพ่น ก้านไปกระอักยังไงเราก็สามารถเป่าออกได้ครับพ่นใหม่ได้มันจะพ่นง่ายครับ พ่นสีเขียวเสร็จอบที่2-30 นาทีครับ ต่อมาก็มาลงเป็น clear candy ปกตินะครับ ตัวหน้าสัมผัสครับ ทั้งล้อหน้าทั้งล้อหลังนะครับ ผมจะเว้นไม่ทำสีเลยก็คือ ดูดสีออกอ่ะผมจะไม่ได้ติดเทปผมขี้เกียจ <laughs> ก็ดูดสีออกครับ แล้วก็ hub หน้าผมจะกลึงออกที่ 0.5 ครับ ตรงรูกลางนะ ส่วน hub หลังตรงจานหลังครับ ผมจะกลึงออกที่ 1 มิลครับ มันก็จะใส่พวก hub เข้าไปได้พอดีครับ ไม่ได้ไปขูด เนื้อสีของ powdercoat ครับ เพราะว่า powdercoat มันทำมายังไงสีมันก็หนาขึ้นกับ 2K อยู่แล้วครับ ก็เฉดนี้ผมจะอบที่2-30 นาทีนะครับ หน้าตาชิ้นงานก็ประมาณนี้ ถ้าใครมีปัญหาตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้ครับที่เพจ 92 powdercoat อยากทำอะไรเงี้ยทักมาถามได้ครับ ผมอยู่มหาสารคามนะครับ ไม่มีหน้าร้าน เป็นแค่ห้องทำงานเล็กๆ งานรีบผมไม่ได้รับเลย ช่วงนี้ผมมาแข่งรถก็อาจจะตอบช้าบ้างนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ